เธอไปจิ้มมาเลยหนึ่งตะกร้า ไม่เค็มมาก กินกับข้าวกำลังดี ขายถูกกัน
นี่เลยค่ะทุกคน ปลากระเบนวง ปกติฉันไม่เคยทอดเลยนะ เอาไปใส่ในหม้ออบลมร้อนตลอด แต่ว่าวันนี้จะทอดให้ดูนะคะ ทอดก็หรอยไปอีกแบบหนึ่งเธอ จากทอดเสร็จแล้วตั้งหม้อเลยค่ะ วันนี้แกงส้มต่อ นี่มีไหลบัวอยู่ในตู้เย็น จัดไปเลยค่ะ เมนูง่ายๆ ไหลบัวกับปลาป๋องเข้ากันดังครอกสองเมนูนี้ แถมงบน้อยด้วย เพราะว่าไหลบัวซื้อมาในราคา 20 บาท ปลากระป๋องกระป๋องละ 40 น้ำเดือดแล้วก็ใส่ไหลบัวลงไป ไม่รู้ว่าสายบัวไหลบัวเธอกินหรอยดีละ มันอมน้ำ แต่ว่าร้อนนานอย่างแรงเลยเมนูนี้เธอ
ปลาเบนวง นี่ ใครอยากได้ พิกัดในตะกร้าเลย เนี่ย เอาไปทอดก็ได้ หรือว่าอบในหม้ออบลมร้อนก็ได้ ร้อน ผักวันนี้ลูกเนียง ขมิ้นขาว ถั่วพลู ถึงกาบวบงู ข่า ถึงกับผัดบวบ เธอเสียงรถดังสักนิดนะ แค่นี้รถตู้ผ่าน พานักท่องเที่ยวไปเขื่อน ดูเนี่ย กรอบอร่อยมาก เนี่ย ใส่น้ำส้มนาวนะ ร้อนๆ อะ ต้องกินร้อนๆ เท่านั้นแกงส้ม แล้งจังบ้านเราหว่างนี้ ฝนไม่ตกเลยอะ ลูกเนี่ย กินกับแกงส้มแกงคั่วอร่อยลูกเนี่ย ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันมั่งแกงส้มปลาป๋อง ไม่ค่อยกินปลาป๋อง กินแต่ผัก แต่ว่ามันทำให้น้ำมันนัวขึ้น หวานเป็นข้าว เนี่ย ใครจะเอาปลากระเบนวง เธอไปจิ้มมาเลยนะจ๊ะ ไม่เค็มมาก กินกับข้าวกำลังดี ขายถูกกัน ฉันสั่งมาจากใน TikTok ลองไปสั่งดู เนี่ย ทอดก็ใจอีกฟีลหนึ่ง กินกับแกงส้ม เหมาะ กินกับแกงส้มกับน้ำชุบ เหมาะค่ะ เธอ อะ ได้กินกันวันนี้ ถั่วพู เผ็ดอยู่นะ มีคนบอกว่าฉันน่ะใส่เครื่องแกงน้อย เธอย้อนไปเลยต้นคลิป <laughs> น้อยจริงเหรอ อ๋อ ทุกคนกินข้าวเช้ากันกี่โมง ฉันไม่เกิน 8 โมงนะ รู้เนี่ย บวบงู เห็นน้ำไม่คลักเลยร้อนจัดเหรอ นึกอยากกินแกงอันเนี้ย แกงส้ม ไอ้นั่นน่ะ เคเวลาแกงส้มต้องรูดกินน่ะ มะรุม ยากรุม อยากกินนี่เลย ปลาเบนวง ไปเป็นถุงใหญ่ๆ แบบนี้เลย กินเอาแกงส้ม กินกับน้ำพริกเข้ากันมาก ใครจะเอาจิ้มในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ จะไปเป็นแบบนี้เลย หอมมะ ถึงไม่เค็มมะเถอะ เอาใส่หม้ออบลมร้อนก็ได้ หรือว่าทอดก็ได้นะคะ ใครจะเอาจิ้มเลยค่ะ